สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในช่อง Choty Passion ค่ะ ซึ่งวันนี้ทำตามสัญญาค่ะ คือบอกไว้ว่าถ้ามาเที่ยวนะคะ ก็จะนำกระเป๋ามารีวิวให้ชมกันด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะมาเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ ก็นำกระเป๋ารุ่นนี้ค่ะ Chanel GST นะคะนำมารีวิวให้ชมกันนะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนค่ะเวลา มาเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยเราก็ต้องพกกระเป๋ามาใช่ไหมคะกระเป๋าเนี่ยเราเป็นคนรักษาของมากนะคะ ก็จะไม่มีแบบการนำกระเป๋ายัดใส่กระเป๋าเดินทางกระเป๋าละล่างนะคะ จะต้องแบบใส่ถุงผ้าแล้วก็ใส่กระเป๋าแยกใส่ถุงแยกมาอีกใบหนึ่งนะคะ ต้องเป็นถุงลักษณะแข็งที่สำหรับใส่กระเป๋าโดยเฉพาะค่ะ เช่นเดียวกันเวลาไปต่างประเทศนะคะดิฉันไม่อายที่จะพกถุงผ้าขึ้นเครื่องบินด้วยนะคะ แล้วก็ใส่กระเป๋าวางไว้ ใต้เบาะที่นั่งนะคะ เวลาขึ้นเครื่องบินเช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะในการรักษากระเป๋าค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรา มารีวิวกระเป๋ารุ่นนี้กันนะคะ เนื่องจากปีนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าไม่สามารถนำกระเป๋ารุ่นใหม่ๆ มารีวิวให้ชมกันได้นะคะ ก็ต้องขุดกระเป๋าที่มีอยู่นะคะนำมารีวิวให้ชมกันค่ะ สำหรับที่จะนำมารีวิวในวันนี้นะคะ เป็นกระเป๋า Chanel GST ค่ะ กระเป๋า Chanel GST นะคะ ก็จะเห็นว่ายังมีสติกเกอร์ติดอยู่เลยนะคะ ก่อนที่จะรีวิวต้อง ขอแนะนำอีกหนึ่งข้อนะคะ ในการดูแลรักษากระเป๋านะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ถูกต้องนะคะ ก็คือจะเห็นว่ามีสติกเกอร์ติดอยู่ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ย คือเนื่องจากตอนนั้นอะนานมาแล้วที่ซื้อกระเป๋าใบนี้นะคะ แล้วก็ความรู้เรื่องการจัดเก็บอาจจะยังน้อยอยู่นะคะ พอมีสติกเกอร์ด้วยความเห่อก็คือไม่แกะออกค่ะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็เรียนรู้ว่าถ้าสมมุติว่าไม่แกะสติกเกอร์ออกแล้ววันหนึ่งเนี่ย เกิดเปลี่ยนใจอยากจะแกะสติกเกอร์ออกนะคะ จะทำให้ส่วนที่เป็นโลหะฮาร์ดแวร์ตรงนี้เป็นรอยได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยขอแนะนำนะคะก็คือควรจะแกะสติกเกอร์ออก คือก่อนใช้งาน แต่สำหรับตอนนี้เขาติดแล้วก็แน่นหนามากนะคะ คือตอนนี้คงต้องใช้แบบนี้ไปก่อน แต่ก็ยินดีนะคะ กระเป๋า Chanel GST ค่ะ ก็คือ จริงๆเนี่ยตอนนี้เลิกผลิตไปแล้วนะคะ แต่เป็นกระเป๋ารุ่นหนึ่งที่น่าสะสมมากนะคะ แล้วก็เป็นกระเป๋าที่ไม่ค่อยได้ใช้งานค่ะ แต่ควรจะมีเก็บค่ะ จริงๆเนี่ย GST เขาก็แบบเคยมีหลังจาก 2000 ปี 2015 เขาก็ยังมีผลิตมาอยู่นะคะ แล้วก็จะเป็นรุ่นอื่นที่ใช้ชื่อ GST แต่ว่าเป็นทรงอื่นไซส์อื่นที่เหมือนกับไม่ได้รับความนิยมเท่าตระกูลพวกนี้นะคะ ก็โดยเริ่มต้นเนี่ยเขาจะเริ่มต้น ครั้งแรกนะคะ อยู่ในช่วงโฮโล 11 นะคะ ก็คือผลิตในช่วงปี 2006 ถึง 2008 ค่ะสำหรับใบนี้นะคะเป็นโฮโล 17 นะคะ ก็อยู่ในช่วงปี 2012 ถึง 2013 ค่ะ แล้วก็ครั้งสุดท้ายที่เห็น GST นะคะ ก็เป็นโฮโล 20 นะคะ อยู่ในช่วงปี 2014 ถึง 2015 นะคะ หลังจากปี 2015 ไปแล้วเราจะไม่เห็นกระเป๋าทรงนี้ละ เราอาจจะเห็นอยู่ในตลาดมือสองนะคะ แต่ถ้าสมมุติ เห็นสติกเกอร์สีฟ้าติดอยู่อย่างนี้ก็คือของดิฉันเองนะคะ แต่คิดว่าตั้งใจจะไม่ขายค่ะ จริงๆแล้วราคาในตลาดมือหนึ่งในอดีตที่ซื้อนะคะ ราคาไม่แตะแสนไม่ถึงแสนนะคะ ไม่เหมือนรุ่นพวกคลาสสิกนะคะ ที่ราคาจะไป เกินแสนนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็คือว่าตอนนั้นจะอยู่ราวๆ เกือบแสนนะคะ 91,000 ถึง 96,000 จำราคาไม่ได้แล้วนะคะ แต่ปัจจุบันราคามือสองจะอยู่ประมาณ 5-6 หมื่นบาทนะคะ ก็หาสภาพค่อนข้างดียาก เพราะว่าเป็นกระเป๋าที่ลักษณะเป็นการกระเป๋าที่ใช้งานจริงๆ ดังนั้นเนี่ยเมื่อมีการใช้งานเนี่ยกระเป๋าก็คือหาสภาพดียากด้วยนะคะ กระเป๋ารุ่นนี้นะคะจะมีทั้งหมด 4 ไซส์นะคะ เริ่มจาก PST ค่ะ PST ก็คือเป็นไซส์เล็กที่สุดนะคะ จะเป็นไซส์ประมาณนี้นะคะ ไซส์ประมาณนี้ก็เป็น ชื่อย่อของ PST คือ Petite Shopping Tote นะคะ ไซส์กลางมีไซส์กลางด้วยนะคะ ก็คือไซส์ PTT นะคะย่อมาจาก Petite Timeless Tote ค่ะ ซึ่งไซส์กลางก็จะมีความพิเศษก็คือมีซิปอยู่ตรงกลางด้วยนะคะ แล้วก็ไซส์ที่ใหญ่นะคะ ไซส์นี้นะคะที่นำมารีวิวคือไซส์GST เป็นชื่อรุ่น GST นะคะ ย่อมาจาก Grand Shopping Tote ค่ะ ซึ่งมีขนาดนะคะ ก็จะจำแค่ขนาดของกระเป๋าที่ตัวเองใช้ได้นะคะ ก็คือความกว้างฐานตรงนี้นะคะ อยู่ที่ 33 เซนติเมตรค่ะ ความสูงนะคะ ความสูงตรงนี้ อยู่ที่ 25.5 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ฐานของเขาจะกว้างอยู่ที่ 13 เซนติเมตรค่ะ แล้วก็ไซส์สุดท้ายนะคะ ไซส์ที่ 4 ซึ่งคนไทยไม่ค่อยเห็นนะคะดิฉันก็เคยเห็นแวบๆนะคะ ในเว็บต่างประเทศนะคะเขาชื่อไซส์ XL GST นะคะ ก็คือไซส์ GST นี่แหละ แต่ใหญ่กว่า GST นะคะ เป็นไซส์ XL GST คาดว่าน่าจะเป็นไซส์ที่นิยมในต่างประเทศนะคะ เราก็เลยไม่ค่อยเห็นในประเทศไทยนะคะ สำหรับกระเป๋าใบนี้ค่ะ ก็จะเป็น กระเป๋าหนังคาเวียร์มาพร้อมอะไหล่ Silver Hardware นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยของ GST อ่ะเขามีการแบบเปลี่ยน ฮาร์ดแวร์มา 2 ครั้งนะคะ ก็คือซีซั่นแรกคือถ้าจะมองว่าคือถ้าเรามองไม่เราไม่สามารถไปดูว่าได้ว่าโฮโลแกรมเขาว่าโฮโลแกรมอะไรนะคะ มองได้ว่า GST ที่เป็นซีซั่นเก่านั้นอะตัวโลโก้ Chanel อะค่ะ จะเป็นลักษณะเป็นตัวตัด ตัดแล้วก็เย็บอยู่บนกระเป๋านะคะ แต่ถ้าเป็นซีซั่นใหม่ ๆนะคะ ก็จะอยู่คือเป็นลักษณะการเย็บ อยู่ที่หนังของกระเป๋าเลยนะคะ แล้วก็ รุ่นเก่านะคะของ GST นะคะ ตรงฮาร์ดแวร์ที่เป็นห่วงของสายตรงนี้นะคะ จะไม่มีโลโก้ Chanel นะคะ ติดอยู่นะคะ แต่ถ้าสมมุติเป็นรุ่นใหม่ๆแล้วเขาจะมี คำว่า Chanel ติดอยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ สำหรับหนังคาเวียร์นี้เป็นหนังแข็งนะคะ แล้วก็ลักษณะการใช้งานเนี่ยก็จะใช้ได้ 2 รูปแบบค่ะ คือรูปแบบที่ 1 นะคะ เป็นลักษณะของการ คล้องแขนเป็นคุณนายแบบนี้นะคะ หรือรูปแบบที่2ค่ะก็คือ เป็นลักษณะของ shoulder bag เป็น shopping tote แบบนี้นะคะ จริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าเคยใช้ไซส์ PST มาแล้วนะคะ เป็นไซส์เล็ก ก็ชอบนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าเล็กไปนะคะ ก็เลย เปลี่ยนขายแล้วก็อัพเป็น GST นะคะ ซึ่งรู้สึกว่าชอบเลยค่ะ เป็นไซส์ที่ใช้งานได้จริงใส่ของได้เยอะนะคะ แต่ก็ด้วยความชอบนะคะ ก็ไม่นำมาใช้งานค่ะ แต่วันนี้ เผอิญว่าต้องมางานนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้อยากใช้กระเป๋าที่ ระดับคลาสสิกไปเลยนะคะ อยากใช้แบบ Chanel อยากแตะ Chanel แต่ว่าแบบกลางๆหน่อยบ้านๆหน่อยนะคะ เพราะว่ามางานต่างจังหวัดนะคะ ก็เลยเลือกใช้กระเป๋า GST รุ่นนี้ก็พอนะคะสำหรับวิธีการจัดเก็บค่ะจากการจัดเก็บนะคะ ถ้าสมมุติหลายๆท่านกำลังมองหากระเป๋ารุ่นนี้อยู่จะเห็นว่าที่มือสองเขาขายกันเนี่ย ก็ขอแนะนำก่อนนะคะ ว่าเวลาดูกระเป๋ารุ่นนี้ให้ดูเรื่องมุมก่อนเลยนะคะ เพราะว่าปัญหาของกระเป๋ารุ่นนี้ก็คือว่ามุมเขาชอบซุดค่ะ มุมก็คือตรงนี้นะคะ จะย่นๆตรงนี้นะคะ ชอบซุดแบบนี้นะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าจะเลือกซื้อกระเป๋ามือสองของรุ่นนี้นะคะ ต้องดูตรงมุมก่อนเลยตรงขอบก่อนเลยนะคะ ต้องไม่ซุดนะคะ ต้องแบบยังกางเต่งอยู่แบบนี้นะคะ ถึงจะแบบตัดสินใจซื้อได้นะคะ ทีนี้ มันก็สืบเนื่องมาจากวิธีการจัดเก็บนะคะ ถ้าสมมุติว่ากลัวที่จะมุมซุดนะคะ เวลาจัดเก็บปกติเราอาจจะวางกระเป๋าในลักษณะตั้งนะคะ แต่สำหรับกระเป๋ารุ่นนี้นะคะ ควรวางในลักษณะนอนแบบนี้นะคะ เนื่องจากว่า อะไหล่ตรงสาย สะพายของเขาค่อนข้างหนักเมื่อวางแบบนี้ไปนะคะ มันก็คือจะทำให้กระเป๋าเนี่ยเขาซุดได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องวางเป็นลักษณะ นอน ในแบบนี้เท่านั้นนะคะ กระเป๋าถึงจะไม่ซุดนะคะ แล้วก็พยายามเลือกซื้อที่เป็นหนังคาเวียร์ด้วยที่เห็นมารู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็น PST หรือ GST ก็จะเจอแต่หนังคาเวียร์นะคะไม่เคยเจอหนังคาร์ฟเลยนะคะ ก็คิดว่า คือเขาน่าจะออกแบบมาเพราะว่าเพื่อให้แบบใช้งานจริงๆ แล้วก็ให้หนังเนี่ย คงทนแล้วก็แข็งแรงจริงๆด้วยค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็คิดว่า แวะมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คิดว่ามีไอเดียแล้วล่ะว่าครั้งต่อๆไปเราก็จะนำกระเป๋าที่อยู่ในตู้แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะ จริงๆมันมีอีกหลายใบนะที่ซื้อมาแล้วเก็บไว้ในตู้ค่ะ ก็จะนำมารีวิวให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ